สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ฮานอยสูตรแอด แล้วก็สูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เจ้าแม่แตกตัวไหนบ้างนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยเสียงมา โอ้ นี่นะคะ ทุกคน สามตัวแตกนะคะ สามตัวแตกเจ้าแม่นะคะ สองแปดหนึ่ง สองหนึ่งแปดนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเน้นนะคะ สำหรับฮานอยสูตรล้านนะคะ ช่องของแอดจะมีสูตรแอด แล้วก็สูตรล้านนะคะ ใครชอบสูตรแอดจัดสูตรแอดนะคะ ใครชอบสูตรล้านจัดสูตรล้านเอาพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะนะคะ หมานเฮงปังกันบ่นะคะ โอ้ยแอดหัวกระตื่นง่วงคักอะ เอาหลายๆท่านนะคะ ก็คงหมานเฮงปังรวยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ทุกคนนะคะ ลาวพัฒนารวยกันเลยบ่เฮ้ย เอาดีใจนำค่ะ ดีใจนำ โอ้ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ มีสูตรแอดแล้วก็สูตรลาน โอ้ สูตรแอดนะคะ สำหรับสายรูดนะคะ เข้าหมดเลยนะคะ สี่นอยนะคะ เสียดายนะคะ มาหลุดนอยพัดนะคะ นอยพัดไปหลักร้อยเนาะ โอ้ เสียดาย นอยกิจนะคะ เข้าไปที่สอง นอยพิเศษเข้าไปที่เจ็ด นอยปกติเข้าไปที่เจ็ด โอ้ ช่วงนี้เจ็ดมาโหดเลย นอย วี ไอ พี เข้าไปที่สี่นะคะ นอยกาชาดเข้าไปที่สาม นอยสามัคคีนะคะ ก็เข้าไปที่เก้านะคะ ทุกคนน่าเสียดายนอยพัฒนาที่หลุดนะคะ เก้าไปหลักร้อยโอ้ ห้านอยหลักร้อยของเรานะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ หนึ่งสามนะคะ เหมานะคะ เข้าหมดเลยนะคะ ใครไปนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะทุกคน สามตัวแตกพิเศษนะคะ หนึ่งเก้าสี่ ถ้าหนึ่งเก้าสี่นะคะ แตกสามตัวตรงนะคะ ทุกคน หนึ่งเก้าสี่แตกสามตัวตรง วี ไอ พี ด้วยนี่ ป้าเลิศน้อยกิจนะคะ แอดเจาะเข้านะคะเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าพิเศษนะคะแปดสี่นะคะ วี ไอ พี นะคะ เข้าตัวเน้นเนาะโอ้เข้าตัวเน้นนะคะ วี ไอ พี นะคะหนึ่งเก้าสี่เก้าสี่ตรงๆนะคะ วี ไอ พี เก้า หกห้านะคะหกห้าห้าหกกาชาดนะคะโอ้เขาสุดเน้นทั้งนั้นเลยตัวนี้ อ๋อเจ็ดสี่นะคะไปอันนี้อีกแล้วนะคะลาวพัฒนานะคะทุกคนนะคะ เจ็ดสี่นะเจ็ดสี่แปดศูนย์บ่ โอ้สี่แปดศูนย์สวยถือหมด เสียดายตัวนี้จับไม่ได้นะคะ เอามาดูสูตรแอดนะคะ ของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทุกคนนะคะแอดเด่นสองสามสี่นะคะเก้าสอง เอ่อเก้าสองสองแปดเจ็ดสองนะคะสามเก้าสามแปดสามเจ็ดนะคะสี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดนะคะ ตัวนี้สามสี่เม็ดเดียวนะคะกันสองสามสองสี่นะคะ เก้าแปดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะหกกับเก้าปัญหาโลกแต่กลับหัวเอาเด้อใครชอบนะคะพวกนี้จะเป็นตัวเน้นของแอดนะคะที่แอดเน้นให้นะคะทุกคนก็จะมีพวกนี้นะคะเป็นตัวเน้นตัวนี้ก็เป็นตัวกันเนาะสามสี่แอดเอามาจากตรงนี้นะคะสามสี่เม็ดเดียวของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะซึ่งเป็นวันพระนะคะกันเบิ่นกันหามเอาเองเด้อ สองสี่แปดนะคะสามเจ็ดเก้าหกนะคะสองสี่แปดสามเจ็ดเก้าหกเนาะ สองสามสี่นะคะทุกคนสองสามสี่สองสามเก้า สองแปดสี่สองแปดเก้านะคะเจ็ดสามสี่เจ็ดสามเก้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดเก้านะคะทุกคน นอยกิจให้ไปที่แปดเก้านะคะนอยพิเศษแปดเก้าโอ้เลขยังขึ้นสูงปกติเจ็ดสองนะคะ วี ไอ พี เจ็ดแปดกาชาดเก้าหกนะคะสามัคคีหกเจ็ดพัฒนาสี่ห้าหลักร้อยนะคะเก้าศูนย์หนึ่งค่ะทุกคนนะคะหลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะลองดูเด้อค่ะถ้าชอบนะคะค่อยจัดค่อยตามค่อยไปนำกันเด้อค่ะทุกคนอ่ะลองดูค่ะ เอานี่แคปเอานะคะทุกคน อ่ามาดูสูตรร้านนะคะสูตรของร้านแตกสามตัวนะคะแตกสามตัวน้อยกิจนะคะเข้าชุดเน้นเลยนะคะเข้าชุดเน้นนี่เนาะสองหนึ่งแปดนะคะสองหนึ่งแปดนะคะทุกคนนะคะที่เหลือเนี่ยหรือมันจะตามตูดวันนี้บ่ค่ะเจาะเข้านะคะสองแปดเออช่วงนี้สองเข้าน้อยกิจเข้าดีนะคะกายชาติหกแปดนะคะที่เหลือเข้าแค่ตัวเด่นนะคะ สองนะคะสองมาจริงๆนะคะแต่มาปกตินะคะเสียดายนะคะไม่มีเจ็ดสองนะคะนางบ่มีเจ็ดสองจ้ะ เฮ้ยเกิดแม่คือฝีมือตกว่ะ แบบปังด้วยกันหลายๆสูตรจังสิบ่ได้บ่จ้ะเอาได้กันอยู่บ่เนาะ เอฟ ซี นะคะหมานเฮงปังกันอยู่บ่ใครได้นะคะดีใจด้วยนะคะผู้ใดได้เนาะผู้ใดได้ผู้ใดหมานดีใจนำค่ะ เอามาดูนะคะสูตรหลานให้ตัวไหนงวดนี้นะคะ นางให้สามนะคะสามเม็ดเดียวนะคะเจ็ดศูนย์สามค่ะทุกคนนะคะศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามสองนะคะตัวเน้นนะคะศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดสามเก้านะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดสองสามสองห้านะคะวินนะคะสองศูนย์หกเก้าห้าสามเจ็ดนะคะสองศูนย์หกเก้าห้าสามเจ็ดสามหกเจ็ดสามหกสามเก้าหกสามเก้าศูนย์หกศูนย์หกสามนะคะศูนย์เก้าสองศูนย์เก้านะคะ ศูนย์สองศูนย์สองหกนะคะเจ็ดหกเจ็ดศูนย์หกนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองนะคะเจ็ดสองเจ็ดสองสามค่ะทุกคนนะคะอ่าแคปเอาเลยเด้อจ้ะเอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะทุกคนพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะตัวนี้เป็นแนวทางสูตรล้านเนาะตัวแถมจะเป็นศูนย์สอง ศูนย์สองหก เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสองนะคะเจ็ดหก เจ็ดศูนย์หกนะคะเจ็ดสอง เจ็ดสองสามจะโอ้ยเจ็ดสองสามหกก็มา เอาลองเบิ่งเด้อจ้ะถ้าชอบนะคะค่อยจัดค่อยตามกันไปนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะเลขแม่เห็นแล้วบ่เนาะจ้ะเลขแม่แอดลงให้แล้วเด้อจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวจะอัดคลิปให้อีกรอบนะคะวันหยุดนะคะทุกคนนะคะวันหยุดแอดก็จะอัดคลิปให้ เอฟ ซี อีกรอบนะคะลองดูเด้อค่ะทุกคนนะคะ บางครั้งก็อาจจะเน้นเข้าบางครั้งก็อาจจะเน้นไม่เข้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า เอฟ ซี